เขาเรียกพ่อใหญ่ฮะ
ใช่หลวงพ่อเรียกพ่อใหญ่
พระสยามเทวาธิราชนะ เป็นเนื้ออะไรอะฮะ ไม้เหรอ
ใช่นะ
อ๋อ อันนี้ฮะพระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ นะ ไม้หรือปูน ไม้เนาะอ๋อเนี่ยฮะ
แต่โครงสร้างมันเป็นปูน
โครงสร้างเป็นปูนแต่ว่า
ปูน
องค์พระสยามเทวาธิราชเนี่ยเป็นไม้ รูปลักษณ์แทบไม่เห็นเลยนะ
ครับ
หรือเป็นไม้
เป็นไม้
ธรรมดา
ใช่
แล้วเขามากราบไหว้ขอพรเขาได้เรื่องอะไรอะฮะ
ก็ส่วนใหญ่ คนก็จะขอเวลาเดือดร้อนแล้วก็ขอโชคขอลาภ
อ๋อ เวลาเดือดร้อนขอโชคขอลาภได้ที่นี่นะพระสยามเทวาธิราช
ใช่ ครับ ครับ
นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่ายุบอีกอย่างหนึ่งก็คือ
หลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจอยู่ทางนู้นฮะ
ครับ
ที่นี่เนื้อที่ค่อนข้าง
เยอะ
กว้างนะฮะ ต้น
เนี่ยข้างหลังก็ใช่นะเนี่ยสวนป่าเนี่ย
เหรอ สวนป่านี้ก็ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ
ป่าตะเคียน้นั่นเลยอ่ะ
โอ้ฮะ
นั่นแหละ หลวงพ่อปลูกไว้อ่ะ
ที่ โอ้ที่เยอะมาก
เยอะ
แล้วก็ข้อสำคัญก็คือมีต้นไม้ ใหญ่ๆขึ้น อันนี้ต้นอะไรอะฮะ
อันนี้ต้นไทรฮะ
ไทรเนาะโอ้โห
ใช่ใช่
โอ้โหนี่การดูแลนี่ลำบากนะเนี่ย
ลำบากมากถ้าพระน้อย
มาจะไม่ทั่วถึงเนาะ
ใช่
เพราะว่าที่กว้าง
ใช่
โอ้นี่พระทันใจฮะ
พระทันใจ เข้ามาเลย ไปที่โบสถ์ก่อนไหม
ไปที่โบสถ์ก่อน
ไป
นะไปที่โบสถ์ก่อน อันนี้สร้างประมาณปีพ.ศ.อะไรฮะเนี่ย
อันนี
ศาลาเนี่ย
้ เอ๊ผมจำไม่ได้อะ
แต่นานแล้ว
นานนะ
อันนี้เป็น
อ่า
มณฑปนะวิหาร
วิหาร วิหารหลวงพ่อจันทร์
อ๋ออดีต เจ้าอาวาส
อดีตเจ้าอาวาส
นะ อุโบสถนู่นก็น่าจะสร้างนานแล้ว
นานมากแล้ว
นานมากแล้วนะฮะ
กรมศิลป์เคยมาถ่ายทำนะที่เนี่ย
เหรอฮะ
เขาบอกมันโบสถ์หลังนี้สวยงามมากเขาบอกกรมศิลป์มาถ่าย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เพิ่งทำบูรณะใหม่เนี่ย ปกติแล้วมันรกต้นไม้ขึ้นข้างบนเต็มเลย
อ๋อ เห็นมีคนเข้ามาทำพิธีอะไรกันตลอดอะไรฮะ
อันนี้เข้ามาไหว้ บรรพบุรุษนะ
อ๋อ มีอัฐิ
ชาที่
ของบรรพบุรุษเขาตามกำแพงเขาก็มาไหว้อะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ปีนึงบางทีรถจอดเต็มหมดเลย
อ๋อ
ตามรอบกำแพงวัด อันนี้ก็เพิ่งบูรณะไปนะเนี่ย
เพิ่งบูรณะไป
ทาสี ทำที่กันนกขี้หมายนกพิราบเยอะมาก
อ๋อ นกพิราบเยอะแล้วก็
ใช่
มันจะ
เกาะแล้วมันไม่สวยไง
ทำให้เสียหายนะ
ใช่ทำให้เสียหาย เนี่ยเขา
หน้าบันเป็นนกเนาะ
เป็นนกฮะเป็นนก
หน้าโบสถ์
ใช่
นะเป็น พระปางประธานพรนะ ปางลีลา เข้าไปดูด้านในฮะ
ใช่ฮะ
โอ้แบบเรียบง่าย นะ
เป็นจิตรา
ครับ เราไม่ได้มีจิตรกรรมฝาผนังอะไรนะฮะ
ไม่มีฮะ
เป็นแบบเรียบง่าย
ครับ ไม่มีแล้วเปิดไฟ ไฟดวงใหญ่ไม่แน่ใจข้างบน ไฟล้างไม่รู้เปิดตรงไหน
ในนี้เราไม่ได้ มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลในนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่มีฮะ ก็เวลามีอย่างเดียวคือเวลา พระบวชใหม่มาบวชในโบสถ์นี้เลย
อ๋อ
แล้วก็มีพระทำวัดทุกเย็น
มีพระทำวัด
ครับมีพระทำวัดทุกเย็น
พื้นมันแวบเลยเนาะ
ใช่
อันนี้พื้นเป็นไม้
ไม้ประดู่เลยเนี่ย
ไม้ประดู่โอ้นะฮะนี่
ประดู่ชิงชัน
โอ้
ใช้ตั้งแต่สมัยก่อนไม้มันหาง่าย
ง่าย
เดี๋ยวนี้มันยาก
ดูแลยากไหมฮะไม้
ก็ยากนะมันต้องทำความสะอาดน้ำคือลงไม่ดีมันก็จะบวม
อ๋อ
ต้องดูแล
นั้นเราต้องดูแลอย่างดีเลยแล้วใครเป็นคนดูแลฮะ
ใช่ ก็พระในวัดฮะ
ภายในวัดช่วยกันดูแล
ใช่ครับ
ก็ต้องมากวาดเช็ดถูตลอด
ใช่
นะเป็นไม้นี่ มันจะเย็นเนาะ
ใช่มันเย็น
อ๋อเย็น นะ
มันจะสวยด้วย
สวยด้วยแล้วเย็นด้วยนะฮะ นี่คือ นะอุโบสถวัดป่ายุบ
100 กว่าที่บวช
มาปฏิวัติ
มาปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมเอาแล้วอยู่กันยังไงอะฮะเรามีศาลามีอะไรให้อยู่
ก็ เดี๋ยวก็จะมีกางเต็นท์ให้แล้ว10 วัน 10 คืนแต่ตอนนี้มันขัดเรื่อง
อ๋ อกางเต็นท์
โควิด -19
โควิด ก็เลยยังทำอะไรไม่ได้
หยุดไป2 ปีแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อหยุด 2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วฮะ
ไม่งั้นจะมีปริวาส
จะมีพระสงฆ์ก็จากทั่วสารทิศก็จะโทรเข้ามาหาเบอร์ผมมาว่า
อ๋อเพราะบรรยากาศมันได้เนาะ
ใช่แล้วมันร่มรื่นมัน
ร่มรื่นนะ
แล้วก็จะมีญาติโยมตอนเช้าจะมาใส่บาตรกัน
แล้วห้องน้ำพอเหรอฮะห้องน้ำเพียงพอไหม
ห้องน้ำมีฮะแต่ตรงแถวนี้ตรงนี้มีห้องน้ำในกุฏิหลังนี้เป็นห้อง
อ๋อห้องน้ำเพียงพออยู่แล้วที่พักก็มี
ข้างๆมีห้องน้ำมีฮะมี ฮะ
กุฏิ
คือพระที่มาปริวาสกรรมจะไม่นอนกุฏิฮะนอนกุฏิไม่ได้ฮะต้องนอน
เนาะ อ๋อนอนกุฏิไม่ได้
ปักกลดในป่านี่หมดเลย
โอ้ปรากฏในป่านี่หมดเลยแล้วพื้นที่เราพ
ใช่ พอ
อต้องไปด้านนอกด้วยไหม
ถึงฝน ไม่ต้องฮะ
ไม่ต้องเอาแค่ในวัดเนี่ยโอ้
ใช่ ส่วนชีที่มาปริวาสกรรมมา จำศีลก็ต้องนอนในศา
โอ้
ลาการประเรียนกับศาลาฉัน
เรามีหมด เยอะ
ใช่
อ๋อนี่
ส่วนพระต้องปักกลด
โอ้ฮะ